ครบถ้วนค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้มาที่มักกะสันนะครับ ขบวนที่จอด ในทางหลีก คือขบวนที่ 388 ครับได้หัวรถจากอัลสตอม 4110 วันนี้ก็สภาพนั้น ย่ำแย่นะครับ อยากจะเข้าไปทำการปรับปรุงสภาพผิวนะฮะ ต้องใช้ครีมอะไรทานะ นี่ดูใกล้ๆนะครับ หมายเลข 4110 ผู้โดยสารจอดรอขบวน 281 ที่จะเดินทางไปกบินทร์บุรี ขบวน 281 กำลังจะเข้าสู่สถานี มักกะสันนะครับ ส่วนขบวน 388 นั้นจอดรอมาสักพักหนึ่งแล้ว เป็นรถโดยสารธรรมดาเดินทางไปกบินทร์บุรี ออกจากหัวลำโพงเวลา 8 โมงตรง ส่วนอันนี้เป็นขบวน 388 รถนั้นมาจากชุมทางฉะเชิงเทราเป็นรถชานเมือง ขบวนรถมาแล้วนะครับ ขบวน 281 อัลสตอม 4139
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีมักกะสันได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถชานเมืองที่ 388 ปลายทางสถานีกรุงเทพออกจากสถานีมักกะสันเมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ไปอยู่รถพญาไทตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ขบวน 388 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมักกะสันที่นี่สถานีมักกะสันขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1ขบวนรถธรรมดาที่
จะออก
281 ปลายทางสถานีกบินทร์บุรีผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางหัวหมากลาดกระบังคลองหลวงแพ่งคลองบางพระชุมทางฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวยโสตาบ้านสร้างปราจีนบุรีประจันตคามตลอดปลายทางสถานีกบินทร์บุรีมีตั๋วโดยสารแล้วขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เวลาขบวน 388 พร้อมออกเดินทางนะครับ 281 นี่ก็เตรียมออกไปเหมือนกัน ขบวน 281 นั้นออกเดินทางไปแล้ว ในส่วนขบวน 388 นั่นก็ รอจังหวะ อัลสตอม 4110 พร้อมทำขบวนออกเดินทางได้ โอ้ยหวีดนิดเดียวครับ ดังแป๊บเดียว เปิดไฟ
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีมักกะสันได้ให้สัญญาณเปิดขบวนรถธรรมดาที่281ปลายทางสถานีกบินทร์บุรีออกจากสถานีปลายทางเมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะสัญญาณเปิดผู้โดยสารเข้าสู่รถขบวนของสถานีหัวหมากเป็นสถานีต่อไปค่ะขอบคุณ
ป้ายต่อไปก็พญาไท ยมราช เอาพญาไทอุรุพงษ์ด้วยนะฮะจอดอุรุพงษ์แล้วก็ยมราชจากนั้นค่อย ไปที่หัวลำโพงปลายทางครับ